มาเจอกันอีกแล้วแคะหู คุณลูกค้านี่ก็จะมาทุกสิบห้าวัน ขี้หูข้างในก็จะเป็น อืม ประมาณนี้ ไม่ใช่เยอะนะครับ ขี้หูลูกค้าคนนี้ แต่ว่า มันจะเป็นแผ่นบางๆแล้วก็อัดแน่น ต้องค่อยๆแงะนะครับ ที่เป็นแผ่นบางและอัดแน่นนี่เกิดจากที่เขาเป็นไขมันออกมา เป็นแบบขี้ผึ้งนั่นแหละครับ แล้วลูกค้าก็จะใช้ข้าวต้มบัดปั่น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  แล้วมันก็จะไปอัดข้างในกัน ก็จะเหนียวแน่นเป็นพิเศษ เราจะใช้เครื่องมืออยู่สามตัว ตัวแรกก็ให้ดูว่ามีขี้หูตรงไหน ตัวที่สองก็คือแผ่นบางๆที่ตัวแซะอย่างเงี้ย แซะอย่างเงี้ยเราต้องแซะให้ไปจน ใกล้แก้วหูที่สุด แล้วเราค่อยใช้ตัวนี้ครับ ตัวซ่อมเสียบ ตอนเสียบและตอนหมุนเนี่ย พยายามอย่าให้ไปโดนกระทบ ผนังหูหรือแก้วหูนะครับ เจ็บมากเลยอ่ะ ต้องดึงมันมาตรงกลางแล้วก็ค่อยๆผ่อน อ่า อ่า ออกแล้วครับ
ใหญ่เหรอครับเนี่ย
มันแน่น
อืม
เพราะลูกค้าเนี่ยจะเจ็บตอนที่เขาดึงและแยกออกมาจาก ไอตัวผนังหูไม่เท่าไหร่อะครับ แต่ไอตรงตัวที่มันติดที่แก้วหูเนี่ยจะเจ็บมากเลย แต่ก็ทำไงได้ เพราะว่ามันต้องดึงอะครับ ไม่ดึงมัน ไม่ดึงมันก็ค้างคาอยู่ในนั้นเนี่ย มันก็อึดอัดมากกว่า อันนี้ถึงตอนล้าง อ่ะ ส่วนใครถาม นี่นะครับ ดีแว็กแบบนี้ ผมใช้อยู่สองยี่ห้อ แต่อีกยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อมันลอก ดูยี่ห้อนี้ไปก่อนแล้วกัน แซบ อ่า อืม เอาแม่ เอาแม่ เดี๋ยวก่อนนะ เคลื่อน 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 โอเค ตอนนี้ก็รอให้น้ำยาทำ ละลายไอ้ที่บางส่วนออกมานะครับ มีคนถามว่าถ้าอย่างเงี้ยทำไมไม่ใช้น้ำยาทำละลายก่อนแล้วค่อยหมุนน่ะ เมื่อก่อนผมเคยลองแล้วครับ ผลปรากฏหมุนไม่รอบครับมันขาด แล้วตอนนี้งานงอกกว่าเดิมอีกครับ สู้งัดแล้วให้มันเจ็บทีเดียวง่ายกว่า แต่พอหลังจากนั้นเขาก็โล่งแล้วนะครับ แต่ครั้งนี้พี่เกินสิบห้าวันใช่ไหม
เกิน
นั่นแน่ไม่น่าเพราะทุกทีมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้มันจะเป็นแผ่นบางๆเหนียวแต่ว่า ดึงแล้วไม่ได้หลังกันสุดติ่งแบบนี้ โอ้ เดี๋ยวนี้เครื่องบินบ้านเรากลางวันก็บินแล้วเหรอ
อืม
ตอนนี้บินวันละห้าเที่ยวหกเที่ยวเหมือนเดิมแล้วมั้ง
ใช่ก็เป็นในประเทศมันไปได้แต่ว่าต่างประเทศไม่มี
อืม แต่ช่วงที่ไม่มีโควิดวันนึงเป็นสิบสิบเที่ยวเนี้ยลงเชียงรายอ่ะ ขึ้นลงขึ้นลงอยู่นั่นอ่ะ
เรายังหวังอะไรไม่ได้เพราะว่า วัคซีนว่าเสร็จนี่ก็ไม่ใช่ว่าใช้ได้ไม่ได้ยังไม่รู้
อ่ะแล้วทั่วโลกมันวัคซีนแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม
มันจะไปกันใครได้กันได้เฉพาะของตัวเองไงกันคนอื่นไม่ได้
อืมนี่มันก็ต้องแลกเปลี่ยนกันเองใช่ไหม
มีเป็นร้อยสายพันธุ์ ฉีดร้อยเข็มเลย
อืม ประเทศใครประเทศมันทำมาแล้วก็ฉีดกันเองเนี่ยเหรอ
เออ เชื้อไม่ใช่ว่าเราเฉพาะในประเทศเมื่อไหร่ล่ะใช่ไหม
อืม
ประเทศเดียวกันก็ยังมีไม่รู้กี่สายพันธุ์อย่างอเมริกากว่าจะไปถึงมันกี่สายพันธุ์อ่ะ
อืม
ตอนปั่นเนี่ยเอาอะไรปั่น
สำลี ผมทำงี้สำลีให้มันปลายมันแหลม
อ๋อ อ๋อ
พอปลายมันเสี้ยมแล้วมันจะไปนวดแก้วหูพี่แล้วพี่จะเพลินมาก ขณะเดียวกันมันก็ไอซับ
เออ
ที่ไขมันที่มันถูกละลายแล้วเป็นเหลืองๆมันก็ซับออกมาได้อะ
เนี่ยเนี่ยกบอุ้ยมีฝั่งหูด้วยเนี่ย
เข้ามานั่งก่อน
เห็นปะ สบายตายเนี่ย โอ้ยคือ เป็นแผล ไอ้ที่หูออก หัวเป็นแผล อ๋อ นี่เฉยๆข้างในสบาย ไม่ไม่
อื
โอ้โห ไม่กี่ข้าง ข้างนั้นไม่เป็นไรแต่ข้างนี้ ไม่ออกเลย
ก่อนนะก่อนพี่ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ใจเย็นๆเราซับน้ำยากันก่อน ซับซับซับ อ้าวมันหลุดได้ไง เอามาเอามาสำลีมันจะหลุด โอเค
แขน
ชัวร์ป้าบ
ดูแล้วน้อยไปจริง น้อยไปจริง
เสร็จแล้ว